ไม่ได้คนมาเมื่อเนี่ย
บืนลงบืนตาแล้ว
เพิงเพิงเพิง
เด้
ก็ถึงอกถึงใจพี่น้อง
เรามาในผลงานเพลงกินเหล้าใบน้ำตา
ครับ ขอบคุณพระกำลังใจขอบคุณพระ
ผลงานเพลงแก้วจ้ะ
น้ำตาสาวปาจีน
ความรักความเมตตาจากพี่จากน้อง
<laughs> น้ำตาชอบเปิดขีด
มาด้วยความจริงใจทุกๆดวงใจ
มันเปิดฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อยปีที่เก้าค่ะทุกคนกับโชว์ที่หลาย
มากองอยู่หน้าหานนี้
ๆ คนรอคอย
กับมือสำคัญมือพิเศษของหมอลำใจเกินร้อยเปิดฤดูกาลที่เก้าอย่างเป็นทางการ
มื้อนี้เป็นมื้อที่ต้องการกำลังใจ
เมื่อนี้ก็
โอ้บ่มี
จากทุกคน
มีการแสดงเวทีสมัยใหม่
เอาคือใจบ่คือกัน
มาฝากมาตอนพี่
<laughs>
เป็นแฟชั่นซ้ำกับ
น้องครับ ก็จึงต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับคณะท่านนายอำเภอ
สวยมากเลย
โอ้ย
กันทรวิชัยพร้อมทั้ง
อยากยืนไงตอนเนี้ย
ท่านคุณพ่อนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลปากวิน
มัน ข้างในมันเค็ง
มันช้ามันช้า
จากเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทุกทุกท่านนะครับท่านกำนัน
เออ
นี่อย่าง
ท่านผู้ใหญ่บ้านคุณผู้ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะ
อ๋อต้อง
บ่มีตังค์
กรรมการหมู่บ้านที่เดินทางร่วมแสดงทุก
กลางคือหมองใด ยับไม่อีกบอก
ยับไปนี่นี่
ทุกท่าน
ยับอีกจักหน้อยบอก
นะครับที่
เชอะเออเซ็นเตอร์
ได้เปิดภาพเปิดกองให้ลูกหลานได้เปิดทำการแสดงและท่านก็
อืม เดี๋ยวจับไมค์ช่วยนะคะ
มาเจิมเวทีเปิดเวทีให้เป็นประจำทุกๆปีครับเป็นธรรมเนียมก่อนจะเปิดทำการ
แสดงว่าตั้งไปที่เตียงมัน มันเสาเป็นเสาบน เสาบ่พึ่ง
สิไปยืนอยู่ข้างๆทางนั้น
แสดง ก็ต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งบ้านเมือง
พอได้แนม
ได้มาเจิมเวทีให้เพื่อขวัญกำลังใจสำหรับลูกๆหลานๆหมอลำใจเกินร้อยครับขอบคุณท่านคุณพ่อในห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดม
แล้วก็จะเปิดไมค์ ได้มาซ้อมแบบแค่แป๊บเดียวเลย
ผู้เป็นโฮมโพโฮมไส้ของ
มาซ้อมแบบแป๊บมากจริงๆ
หมอลำใจเกินร้อยหรือว่าของวงการลูกทุ่งไทยก็
นี่เราสิไปแปลงเนื้อเขาเดี๋ยวนี้
บ่เป็นหยัง
ว่าได้ นะครับ
ว่าแต่มันลงล็อกดนตรี
การ บ่ว่าจะเป็นกิจกรรมหรือกิจการ
ในแบบฉบับของฉันเด้อ
เออ
ลักษณะใดก็ต้องเห็นท่านคุณพ่อในห้าง
เดี๋ยวแดนเซอร์เขาลอง
แดนเซอร์เขาก็สินับหนึ่งสองสามสี่ของเขา
ใจน้อง มาอยู่เคียงข้างบอยชีวิตเสมอ
ห้าหกเจ็ดแปด
ครับขอบคุณเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่พิทักษ์สันติราษฎร์ลืมบ่ได้คือหัวใจของผมนั่นก็คือพี่น้องทุกทุกท่านที่นั่งอยู่หน้าห้าง
ได้คือเก่าได้คือเก่า ตื่นเต้นเลยพี่น้อง
จากไปจากไปเมื่อนี้หลาย
ถึงจะ
อันนี้ก็คืออยู่บนไฮดรอลิกจนจนจนจบ
คนเดินทางมา จากภาคใต้ก็มีภาค
จบ
จบเพลง
เหนือภาค
แล้วก็ลง
ช้า
กลางภาคอีสานหลายจังหวัด
มาเนาะก็ไม่ได้รีบเพราะว่าแดนเซอร์กว่าจะทยอยเข้าถูกไหม
มาตุ่มมาโฮมกัน เสียเงินค่ารถค่าเรือมาหา
ให้เขาจะจักท่อนนึงแล้วขึ้นไปกันไดเพราะว่ามัน
ซื้อของดีๆมาฝากกับสละเวลาหลับเวลา
สองเพลงมันขังอยู่ตรงนั้นเลยแหม
จบหัวใจอีสานแล้ว
นอนมา นั่งพักนั่งที่นั่งเขากันอยู่หน้าห้าง
ดนตรีต่อเลยตื้อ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 แดนเซอร์ออกมาแล้ว
ด้วยความเคารพ
มันจะมี
ทุก
เขา
ดนตรี
ทุกท่าน
ถอดชุดเขาถอด
มันจะมีเสียง
ด้วยความ
ชุดตอนใด
แคนอีก
จริงใจจากของบอยที่ใช่คนชาตินาหมอลำใจ
เขาก็ขึ้นมาตอนนั้น แม่นค่ะ
ไม่ได้เฝ้า
ลอยทุกชีวิต
เสียงแคนเจ้าก็ลดลงแม่นบ่
เนี่ยถ้าตอนจบผมผมจะลงมาจบข้างล่างอยู่ตรงเสมอเสมอลิฟต์
ครับ
อ่า
เอ้ยเสมอพื้นที่ดีครับ
เป็นบุญบ้านที่ได้เลยแต่จะเป็น
มันสิได้ลงทัน
พอได้สอนลองลองจบตอนท้ายปุ๊บ
บุญ เปิดฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อย
เมื่อเจอไทยบ้านเดียวกัน
แม่นครับผมเดี๋ยวลงมาเสมอนี่ก่อน
บุญบ้านเขาอาจจะต้องยิ่งใหญ่เนาะ
มันจั่งทัน
วันนี้ โกด้าเขาโกด้าปุ๊บ
มันสิยิ่งใหญ่ไปบ่ได้ขาดขาดที่ขาดน้องมา
แล้วก็จบเพลงแล้วก็มีเสียงแคนอีกมันจะ
เออ
สนับสนุนมาเบิ่งมาแย่
เสียลงมา
เสียงแคนให้เด็กน้อย
หลายคนมาตั้งแต่หัวค่ำใส่พี่น้องผู้ใดเดินทางมาไกลกว่าสองร้อยกิโลยกมือสูงๆแน่
หมู่ ทันทันทันพี่น้องทัน ขอกำลังใจด้วยนะคะบาส
ผู้ใดมา
ดียังมีเสียงแม่
มาไกลหลายกว่าสามร้อยกิโลยกมือสูงๆ
เรียกตัวนี่แม่มาปูสาดเต็มหน้าฮ้านแต่ว่าช่วงหัวค่ำฝนรินมาสาดเปียก
ใส่วันนี้ยกมือสูงๆในสำหรับไผว่าเป็นคนอีสานยกมือสูงๆแน่
แต่ว่าตอนนี้ฝนบ่ตกเลยค่ะพี่น้องเบิ่ง ไม่ตกค่ะ รินมาเพราะพรมน้ำมนต์
ขอบคุณหลายๆครับ
มี
ซื่อๆน่ะ อืม
จุดเริ่มต้นก็คือหมองนี้เป็นบ้านเกิดเมืองนอน ถือว่าพี่พี่น้องทุกทุกคนเนี่ยมาเยี่ยมยามถามข่าวมาหอดเงินหอดซ่าน
เออพี่น้อง
ครับก็เป็นก็จะเห็นนี่แหละพี่น้องเงินซ่านก็ได้
ดึงเชือก ดึงเชือกออก
ครับอยู่ธรรมดา
เชือกข้างหลังออก
ดู
แล้วก็รูดซิป
สามร้อยกว่าชีวิตปีนี้หลายกว่าเก่า
แล้วเราก็ดึงออก แล้วก็ลากลากไป
มาสร้างสรรค์
จับ
ไว้ตรง
ผลงาน
มาไว้ตรงนี้
นั้นก่อน
มาเคียงข้างแล้วก็พร้อมที่สิไปด้วยกันจนสิ้นสุดฤดูกาล
โอเค
ผู้เก่าแต่อยู่ครบผู้ผู้ใหม่ในบ้านหลายกว่าเก่าพี่น้องพิจารณาเบิ่งแง่เอาเลี้ยงเตียซอยกันนะพี่น้องเด้อ
คนกับเบิ้งไหลหลายๆสลับ
ครับมื้อนี้เป็นมื้อแรกวันไหนดีคอยและก็เชื่อว่าทุกๆคนจะได้มีความสุขตลอดกับช่วงเวลานี้ครับเพราะว่าช่วงต่อไปเป็นช่วงของศิลปินในหัวใจของพี่น้องที่นั่งอยู่หน้าห้าง หลายคนว่าหักหลายหลายตายแท่นก็ได้ว่าสันว่า
ซ่าหมดแล้วเดี๋ยวนี้
จากว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นไผเขาเป็นเด็กที่หยังดอกแต่ละมือแต่ละเว้นบ่กินข้าวกินน้ำกันบ่ได้เบิ่งมื้อใดเขาบ่โพสต์นี่อยู่บ่เป็นโลดคือ
รองเท้าวันหัดค่ะ <laughs> บัจิบา
อันผู้เจ้าเป็นหยังคือหักกระดอกกระเดียแท้ ฮะ
ห้องแล้วนะฮัน
บ่ว่าแต่หมู่เจ้าดอกว่าเมื่อใดเขาบ่เว้านี่ข้อยไปใจเขาบ่ค่อยดี เสียงปรบมือต้อนรับศิลปินจากเมืองหมอแคนคุณแอนอรดีครับ
สู้ๆนะคะ
เดี๋ยวลงมา
ใจปะคะ
ผู้เอิดมูมา
ซอยปะได้แล้ว